ก่อนรับชมวิดีโอฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้แม่โกโก้จะมาแบ่งปันวิธีใช้นีเวียครีมนะคะ พอกหน้าก่อนนอนค่ะเพื่อนๆ แม่โกโก้ทำมาแล้วก็รู้สึกชอบนะคะ เลยเอามาแบ่งปันเพื่อนๆค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ให้เพื่อนๆใช้นีเวียครีมค่ะ ตักมาสักประมาณครึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็นี่ค่ะ น้ำมันมะพร้าวนะคะ หยดลงไปเลยค่ะ สักประมาณ 3-5 หยดนะคะ จากนั้นให้เพื่อนๆนำมาพอกหน้า พอกหนาๆได้เลยนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ข้ามคืนเลยค่ะ ตื่นขึ้นมาเนี่ยหน้าก็จะเนียนนุ่ม แล้วก็ผิวรอยเหี่ยวย่นแบบนี้ก็จะดีขึ้นเลยนะคะ ยังไงลองทำกันดูนะคะ ค่ะ แล้วถ้าเกิดเพื่อนๆนะคะ ผิวแห้งหรือว่านอนห้องแอร์ แม่โกโก้แนะนำนะคะ สูตรนี้ทาก่อนนอน นั่นก็คือในอัตรานะคะ 1:1 ใช้นีเวีย 1 ช้อน แล้วก็น้ำมันมะพร้าว 1 ช้อนนะคะ คนผสมให้เข้ากัน จากนั้นก็ทาไปที่ผิวกายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแขนขา หรือว่าบริเวณไหนนะคะที่แห้งใช้ได้เลยค่ะ รับรองตื่นมาเนี่ยผิวนุ่มชุ่มชื่น ผิวไม่แห้งอย่างแน่นอนเลยค่ะ ค่ะ ก็ผสมให้เข้ากันแบบนี้นะคะ แล้วก็ทาตามบริเวณที่เราต้องการเลยค่ะ สูตรนี้จะไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะ เพราะว่ามีน้ำมันมะพร้าวมาเป็นตัวช่วยค่ะ จะทาทั่วตัวหรือว่าทาเฉพาะจุดที่แห้งกร้านก็แล้วแต่ความชอบเลยนะคะสำหรับแม่โกโก้ก็จะชอบทาทั่วตัวเลยค่ะ แต่ว่าจะเน้นบริเวณข้อศอกเข่าและก็เท้าเป็นพิเศษเลยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มาแบ่งปันวิธีการดูแลผิวเพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าคงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อย ถ้าเพื่อนๆคนไหนทำแล้วได้ผลอย่างไรก็สามารถเม้นบอกกันไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมนะคะ ใครยังไม่ได้กดติดตามแม่โกโก้ฝากกดติดตามด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ